อุ้ยบิงนี่มันเป็นลิงผีเหรอ
ใช่เป็นผีลิงไม่ใช่ลิงผี
จริงเหรอมันต้องเล่นยังไงอ่ะ
ใช่ เราต้องเก็บเพชรไปเรื่อยๆถ้าเราเจอลิงเราต้องวิ่งเลย
โอเคงั้นเข้าเลยครับเข้ายังไงครับ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยเหรออุ้ยทุกคนพ่อแบงค์เข้ามาแล้ว
นี่พ่อ
โอ้โห นั่นไง เขาบอกว่าจะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นหลายคน
เล่นคนเดียวเล่นผู้เล่นหลายคนผู้เล่นหลายคน
เอาแบบไหนเอาแบบหลายคนใช่ไหม
ใช่
เอาละครับพ่อแบงค์ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วนะ
เข้าร่วมล็อบบี้สร้างล็อบบี้เข้าร่วมดีกว่า
เข้าร่วมดีกว่า ผีลิงมาแล้ว
น่ากลัว
Monkey Bus
พ่อพ่อพ่อตัวลิงพ่อพ่อต้องวิ่ง
บิบัสซินิสบัสซินิส
โอเคตอนนี้พ่อนี่
พ่อขอเดินตามบิงไปก่อนนะ
โอเค พ่อกดวิ่งสิพ่อจะได้เร็วเออ
กดแล้ว เอาละครับมันมืดมากเลยอะบิง
ไม่ได้มืดขนาดนั้นแค่ต้องรีบมาเข้า
อ๋อแล้วเข้าลิฟต์เหรอ
ใช่
อุ้ยเขาเรียกว่าลูกศรแห่งความโชคร้าย พ่อแบงค์ได้ปลอดภัย
ปลอดภัย ปลอดภัยทุกคน
อ๋อปลอดภัยทุกคน เย
ก็คือ่สุ่มสุ่มได้ทุกคนเลย
แล้วก็ยังไงต่อประตูเปิดแล้วบิง
ใช่
เพื่อนๆออกไปแล้วอะ
ใช่เราต้องออกพ่อจะเลือกทางทางนี้หรือว่าทางนี้ หนูไปทางนี้
เลือกทางเดียวกับบิงได้ปะ
ได้
โอเค เลือกแล้วยังไงอะเมื่อไหร่มันจะเปิดล่ะ
ก็ต้องรอก่อนเขาพูดอยู่เนี่ย
อ๋ออุ้ยบิงพ่อแบงค์เห็นเพชรอะ
ใช่เราไม่
เพชรสีม่วงเลย
เนี่ย
แต่ว่าเขาบอกว่ามี monster ด้วย monster ลิงอะ
ใช่ มี monster ลิงนี่พ่อเขาเขาเปิดแผนที่ให้แล้ว
อ๋อ
ว่าเพชรอยู่ตรงไหนเนี่ยสีสีม่วงอ่ะคือเพชรทั้งหมดเลย
สีม่วงเป็นเพชรเราต้องเก็บเพชรให้หมด
เยอะเลย
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ไป ไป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 
อุ้ยพ่อแบงค์เก็บเพชร
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลย
บิงพ่อเก็บเพชรได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่มันมีเยอะ
พ่อแบงค์เก็บเพชรแบบสิบอันเลยอ่ะบิง
พ่อหนูจะเจอลิงแล้วเมื่อกี้
เหรอ
หนูเฉียดลิงไปนิดเดียวเอง
โอ้ยโอ้ยพ่อแบงค์เจอลิง บิงพ่อแบงค์โดนจัดการไว้ไว้มาช่วยหน่อยมันมีลิงมันมี
โอ้หนูเจอลิง
นี่เกมอะไรอ่ะ
ลิง ไม่รู้อ่ะแต่มันเก็บเพชรแล้วเจอลิง
ใช่เราต้องหนีลิง
ต้องเก็บเพชรเหรอ ไหนลิงอ่ะเนี่ยเหรอลิง
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนูหนูหนูไปเดินเก็บเพชรเลยเดินไปเลยโอเคนี่ไงลิง
มันเป็นลิงลิงหน้าใหญ่ เอ้ ย
บอกแล้วลิงมา
พ่อมันลิงมันวิ่งได้ไหม
วิ่งได้ แต่ว่าเรามีสามชีวิต เนี่ยเราต้องเก็บเพชรให้หมดถึงจะจบเออเออไบไปนั่นไงเก็บเก็บไบเก็บเก่งไบโอเคตอนนี้ต้องไบเก็บเพชรแล้วครับ แต่ต้องระวังลิงแค่นั้น
ไอ้
โอ้ยลิงโผล่ลิงโผล่
หนูเล่นไม่เก่ง
ไม่เป็นไรอ่ะสู้สู้สู้ไปสู้
โอ้ย
ถ้าเพชรหมดก็จบแล้ว
พ่อเหลืออีกสองชีวิต
เพชรเหลืออีกแค่นิดเดียวเอง
เพชรเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อีกสี่อัน
แต่เราต้องดูด้วย
ดูในแผนที่
อ๋อหนึ่งร้อยอันใช่ไหม
ใช่
อีกสี่อัน
ก็หกอัน หรือเปล่า
สี่อันสี่อันอุ้ยอุ้ยลิงมันมาที่จุดเกิดเราเลยอ่ะอ้าวชีวิตไบหมดเหรอ
ใช่ลิงมันมาได้
ชีวิตไบหมดแล้ว
โอ้ย หนูเหลืออีกหนึ่งชีวิต
ดูบิงดูบิงดูบิง
เออบิง งั้นบิงต้องไปเก็บให้ได้ความหวังสุดท้ายของพวกเราคือน้องบิง
ยังมีอยู่เพื่อน
เอาไงครับ นั่นไงเจอแล้วบิงไปตรงสีม่วงอุ้ย เฮ้ยทำไมบิงไม่ตายอ่ะเมื่อกี้วิ่งบิงวิ่งชนลิงแต่บิงไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยบิงมีพลังอุ้ยตรงนี้ยังมีอีกเต็มเลยอ่ะ เอาบิงเก็บ
ตรงนี้มีแบบเยอะเลยอ่ะ
บิงเก็บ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 
กลัวลิงอ่ะ
โอ้โหพ่อมันเหลืออีกตั้งเยอะ
เออ
อืม
อ๋อมันต้องกดมันต้องเก็บให้เหลือศูนย์
ไม่ใช่หนึ่งร้อย
ใช่
ห้าสิบเก้าห้าเจ็ดห้าหก
อืมอืม อืมอืม
เพื่อนก็ช่วย
อืมอืมอืม
เพื่อน
อืมอืม
โอเค เดินตรงไปบิงเดินตรงไปเหลืออีกห้าสิบอัน
อืม
เหลืออีกห้าสิบอัน
อืมอืม
มันมีอยู่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ค่อยๆเดินไป
เนี่ยเหรอ
เออ ใช่
นี่ไงไปเก็บเลย
สามสิบอันแล้วบิงอีกสามสิบอัน เก่งมากไปทางนี้แหละบิงบิงไปทางนี้แหละโอ้ยเจอไอ้
หนูเหลืออีกหนึ่งชีวิตเองอ่ะ
อ้าวตายเลย
ลิง
ตายเลย
โอ้ยอีกนิดเดียว
ตายเลย แต่เพื่อนอ่ะ
ดูเพื่อนสิเพื่อน
เสียตา
เอาเพื่อนเพื่อนก็ตาย
จะ
สองคน
อุ๊ยเราได้มาเลือกลูกศรอีกแล้ว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
อุ้ยเราได้โชคดีลูกศรแห่งความโชคดี
คืออะไรอ่ะ
ถ้าได้ปลอดภัยเราจะมีหลายชีวิต
ใช่
ปกติมีสองชีวิตมั้ง
เอานะเดี๋ยวเรามาเก็บ เราเดินให้ตาม
พี่ไปไปทางนั้นหนูไปทางนี้
ใช่ไปคนละทางเลยอุ้ยจะเปิดแล้ว
โอ้เยอะเลย
อู้สองร้อยแปดสิบเจ็ด เราต้องเก็บเพชรทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ไม่เป็นไรเราโชคดีที่มีแผนที่
น้อยที่สุดก็คือสามสิบ
เก็บไปเลยไม่ต้องกลัวลิง
เจอลิงก็ต้องรีบหนี
ใช่
เจอลิงก็วิ่งไป
เจอลิงด้านหน้าก็ไปทางอื่น
วิ่งวิ่งทะลุวิ่งทะลุลิงได้ ไม่เป็นไรเฮ้ยทำไมเราเจอพร้อมกันอ่ะ
เฮ้ย ไป โอ้ยลิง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 
ลิงมันเข้ามาจุดเกิด
ลิงลิงลิง
เฮ้ยเมื่อกี้ลิงมันโดนจากบิงถ้าบิงอยู่ข้างหลังตรงนั้นลิงมันโดนเหมือน
ไปเลย เร็ว
เหมือนลิงมันโดนไอ้นั่นเลย
พ่อลิงมันเร็วเหรอ
ใช่ใช่ลิงมันโดน
เหมือนลิงมันจะตายเลยเมื่อกี้
โอ้ยอ่าบักอะ
อุ้ยตัวต่อกระโดดแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ยเพื่อนๆต้องทำอย่างนี้
มีหลายสีเป็นเกมแห่งความสามัคคี
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
เราต้องสามัคคีกันไปนะเพื่อน
เพื่อน
โอ๊ย มีแต่คนกระโดดอ่ะ
อุ้ยอ๋อห้ามตายเลยเหรอถ้าตายคนหนึ่งต้องเริ่มใหม่หมดเหรอ
ใช่
อ้าว
เพื่อนไป
ต่อต่อต่อเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ
เอาบิงไปบิงไปเออ
บิงบิงผ่านเอ้าบิงอุตส่าห์ผ่านแล้วนะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ใครตกอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
อีกรอบหนึ่ง
เพื่อนอะ
ไอ้ อย่าผลักดิ
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆเราต้องแบบคุยกัน
มันผลักกัน
โอ๊ย
อ่ะอุ้ยชนกันอีก
ชอบผักอะ
อุ้ยทุกคนเกมนี้
พี่ไว้ผักหนูอะ
ต้องสามัคคีกันจริงๆเล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่าน อีกคนหนึ่งขึ้น
คนสุดท้าย
ขึ้นขึ้นขึ้นไป
ขึ้น ไปเลย
ไป
โอ๊ย
เอาใหม่เอาใหม่ อีกทีนึงเราต้องแบบตั้งใจต่อเราต้องเดินหน้าไปอีกอุ้ยสีแดง
โอ๊ย
อึ๊บบิงอย่าพึ่งนะคนต่อไปอย่าพึ่งนะ
อึ๊บ
เย้
เย้ ความสามัคคีของเราสำเร็จแล้ว
เพราะจริงๆตอนแรกหนูก็ชนะแล้วนะตอนแรกอะที่ที่หนูไปได้อะ
อือหืออุ้ยอันนี้
อันนี้เป็น
ด่าน
อันนี้
เชือก
สอง
เชือกอยู่ด้วยกันต้องเดินไปด้วยกัน
โอ๊ยส้ม
อ๋อ
โอ้ยไอ้สกิบิดี้นี่แหละบิงเดินมาก่อนบิงเดินมาก่อนไอ้ไอ้ฟ้า
อ่ะ หนูยังไม่ได้เดิน
ไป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 ค่อยไปไป
ไปค่อยๆไปเชือกมันติดครับตอนนี้เหมือนเรามีหนังยางยึดตัวพวกเราอยู่
เอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีเมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นสีฟ้าตกแต่ไม่ร่วงเพราะมีเชือกติด
สีฟ้าพี่ไว้ไง
ใช่ไปเอง
สีฟ้าพี่ไว้
ภารกิจคือเรา
มันต้องมีคนลงมาทางนี้ต้องมีคนลงเออ
เราต้องไปปุ่มสีเหลืองใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปลง
พี่ไว้ลงเลย โอเค
เฮ้ยไบค์อีกนิดเดียว
พี่ไว้ไปเร็ว
นิดเดียวไบค์
ใครก็ได้สะบัดสะบัดดิสะบัดสะบัด
นิดเดียวไบค์ ทุกคนตอนนี้ไบค์กำลังยืดอยู่ อึ๊บอุ้ยไม่ถึงเอ้ย
นี่ไงได้แล้ว
ได้
ไปไป
ได้แล้ว
ไปเร็ว
ไบค์กดสวิตช์ได้
โอเค บอกแล้วอันนี้หนูเคยเล่น
เอ้ย โอ๊ย
เย้ ด่านสามแล้วเฮ้ยด่านนี้ไม่ต้องมีเชือกแล้ว
เอ๊ะ
อันนี้เราต้องผลัก
ผัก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 
ผลักไม้ผลักไม้ให้ลงโอเคข้ามลาวาให้ได้ ผลักไม้อีกผลักไม้อีกโอเคระวังนะอย่าไปโดนอุ้ยมีคนโดนลาวา
ผักผักผัก เอ้ย อ้าว เพื่อนอ่ะ ฮัปเปอร์
โอเค อุ้ยเกมนี้ถ้าเรานั่งอยู่ด้วยกันก็ดีนะเนาะ
อืม
แบบแบบแบบนั่งอยู่ด้วยกันหมดอ่ะ
โอ๊ยสีแดงอ่ะ
อุ้ยเกมนี้เล่นสองคนได้ไหม
ไม่ได้
ได้ ได้นะ
ได้เหรอ
แบบมีแต่บิงกับไบร์ทอ่ะ
ได้
เออได้ใช่ไหม
ได้
ดูสิตอนนี้ใครจะตาย
เย้
อุ้ยรอดรอด อุ้ย
พ่อมีคนชื่อออมสิน
เกมที่สี่แสดงว่าเป็นคนไทยป่ะ อุ้ย
อ๋อเราต้องรอเราต้องรอเพื่อนอย่าดันตี
ทีละคน
ทีละคนสีเท้าไป
โอ๊ย
ทีละคนโอเคเก่งมาก
โอ๊ย ใครไปต่อ โอ๊ยเพื่อนอะ สีแดงนั่นแหละ
โอเค ไปสีเขียว
เอ้ย
ไป อุ้ยสีเขียวร่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มันเมื่อกี้จอมันกว้างไงใช่
ใช่อ่ะ
ใช่ตอนมันต้องขว้างอ่ะอันนั้น
ไหมบิง
อืม
ตอนนี้เขียวมาแล้วเขียวมาแล้ว เขียวอุ้ยตอนนี้เหลือไอ้ส้มขอให้ไอ้ส้มผ่านโอ้ยเขียว
อ้า
ไม่เป็นไร
ส้มไม่ใช่เหรอ
ไอ้เขียวร่วงไม่เป็นไร
เออส้มจริงๆหนูเห็นแล้ว
เหรอ เหรอ เอาดีๆเอาดีๆบิงกับไบร์ทเป็นสองคนสุดท้ายเลย
อ๋อ
โอ้ ย
บิงกับไบร์ทไม่ต้องรีบให้เขาไปกันก่อน
โอเค
โอเคสีแดงรอดสีฟ้ารอด
Good
ตอนนี้แหละเอาจริงแล้ว โอเคสีแดงผ่าน โอเคสีฟ้าจะผ่านไหม
ผ่านครับผม
อืม
โอเค ไอ้เทาคนสุดท้ายอีกแล้วทุกคนน่ะทำยังไงกับมันดี
ไอ้เทาจะได้ไปง่ายๆนะโล่งๆบิงต้องได้นะ
บิงได้อยู่แล้ว
ไอ้เทา
เฮ้ยเอา
ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านไป
เอา ความหวังสุดท้ายไอ้เทาตัวเทาตัวเทาเหลือแค่อันเดียวตัวเทาตัวเทา
ไป ไป
โอ
เฮ้
ทำไมหนู้ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ย
ใช่หนูได้คะแนนเยอะ
บิงตายเยอะไงบิงตายเยอะ
เฮ้ยมีเชือกติดอีกแล้ว
ฮะ ไม่หนูได้ที่หนึ่งทุกครั้งเลยนะ
ไม่หมายถึงความตาย ตายบ่อยอ่ะแปดครั้งบิงตายแปดครั้ง
ไป
หนูชอบได้ที่หนึ่ง
อุ้ยระวังโดนหนีบ
เออเออเออ
เฮ้ยอันนี้ผ่านเหรอผ่าน
เอออันนี้ผ่านอันนี้ง่ายมาก
อันนี้ง่ายเหรอไม่ต้อง
อ้าว
ผ่านหมดเลย
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตายเลย
สักที ค่อย
เอ้ย
ค่อยๆ
อ้าฮะ
โอ้ยโดน
ต้องใส่ช่อง
อ๋อมัน ต้องใส่ช่องมันมีลาวามา
ไปไม่เกี่ยว
เอ้ยเอ้ย
ห้ามเอ้ย
เย้
รอดรอดรอด อ๋อถ้าอยู่ช่องเดียวกันตายนะ อยู่ช่องเดียวกันตาย
นี่อยู่ตรงนี้หนูจองแล้ว
เอ้ยสีส้ม
เฮ้ ย
สีส้มไม่ยอมลง
ก็ไม่ลงอ่ะ
หนูจองแล้วอันนี้หนูจะเอาอันนี้ พี่ไว้อะหนูบอกว่าหนูจองแล้ว
บิงไม่ต้องจองไม่ต้องจอง
ห้ามจองเราต้องหาให้เจอ
ห้ามจองใช่
พ่อไปเข้าห้องน้ำ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อเล่นให้
อ้าว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเพื่อนอยู่กับไบร์ทเนี่ย
โอ้ยอยู่อยู่ร่องเดียวกันได้เหรอไม่ได้
เอ้า พ่อ
พ่อหลบทันโธ่
เกือบ
อุ้ยไอ้เท้า
ไอ้เท้า
อ๋อพ่อแบงค์กูดูโฆษณาทุกคนเลยผ่านกันหมดเลย
อ๋อ ดีจริงๆนี่ไงพ่อดูโฆษณาข้าม
ใช่อุ้ย อย่าอย่าตกสิอย่าตก อุ้ยตกกันหมดเลยอ่ะ ใบสีอะไร
ฟ้า
เนี่ยพ่อนำไปละ อุ้ยอันนี้พ่อเล่นได้แล้วเนี่ย เนี่ยดูสีเขียวสิสีเขียวไปได้ อุ้ย
มัน
สีส้มไปแล้วถ้าสีส้มไปได้ทุกคนก็ไปได้เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ฟ้ากับเขียวห้ามตายเด็ดขาด
ไม่หยุดนิ่งให้
โอเค เอา
เออเอา
เอา
เท้าอะเท้า
เอา เอาเทาเทาเลิกเหรอ
อ่ะ
เออเท้าออก
โอเคเหลือสี่คนแล้ว
เย่ เหลือไอ้ส้มนี่แหละอันนี้อันนี้อันนี้ง่ายอยู่
อันนี้ง่ายไหมครับ
ต้องใช้เอ่ออัพบีนิดหน่อย
อ๋อต้องทะลุอุโมงค์นิดหน่อย
ใครตามวะนั่น
หนู
บิงไปโดนอะไรอ่ะ
มันมีที่ให้ตายด้วยเหรอ
โดน เลเซอร์เนี่ยเลเซอร์ตรงเนี้ย
อ๋อมีเลเซอร์
อ๋อถ้าคือบิงขึ้นข้างบนไปแล้วเหรอเมื่อกี้
ใช่หนูหนูขึ้นก่อนเลยหนูรู้ว่าหนูเป็นสีส้ม
อ๋อเราดูสีผิด
บิงไป
โอ้ย
ค่อยๆ
สีฟ้าระวังนะ สีฟ้าใคร
ไม่ใช่หนูหนูไม่ได้โดน
เหรอ
ใช่ หนูเห็นสีส้มโดน
หนูไม่ได้ลอง
อ๋อสีส้มโดน
ไม่ได้โอเค
ใบจะผ่านแล้ว
ระวังนะทุกคนระวังเออเลเซอร์นะสีแดง
ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว
เหลือเหลือสีแดง
อ่ะ
โอเคสีแดงสีแดงเอาให้ได้
สีแดงเอ้า
นั่นสีแดงโดน
เฉียดนิดเดียวเองนะสีแดงอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามีผิดพลาดกันได้
นี่
ก็ต้องผิดพลาดอยู่แล
<laughs> เพราะว่าไบค์ก็เคยโดนใช่ไหม
้ว
เอ้ยเพื่อน
โดน
สีแดงอ่ะนำ
สีเขียวโดนเมื่อกี้พ่อเห็น
ไม่หนูนำไปแล้วนะ
หรือว่าสีสีไบค์
หนูนำไปแล้ว
ไม่ใช่หนูหนูแค่ขำที่พ่อพ่อพูดบิงเฉยๆ
เดี๋ยวพ่อจะดูให้ใครโดน ส้มผ่านเขียวผ่าน
แดงแดงแดงมาแดงมาแดงมา เอ้าแดงแดงหนูเห็นแดง
ใคร หรอ
อืมหนูหนูเห็นส้มมันข้างหน้ามันก็มีเลเซอร์ส้มส้มไปโดนเลเซอร์
ใช่ข้างล่างก็มีเลเซอร์
อ๋ออ๋อเลเซอร์มีสองอันเหรอ
ใช่มีเลเซอร์สามที่
อ๋อ
นี่ขึ้นไม่ได้
นี่พ่อมีเลเซอร์ตรงนี้ด้วย
ไม่เป็นไร
เนี่ย
อ๋อ
ถึงมีคนสุดท้ายแล้วนะ เอ้าเขาออกกันหมดแล้วเย่
อ้าวเหลือสองคนแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวสองคนก็ดีสิ
เฮ้ย
ทุกคนเหลือสองคนแล้วเราต้องผ่านแน่ๆเลย
บิงไป
อย่างนี้นะใครตายนี่โดนเลยนะ เพราะเราเหลือสองคนแล้วนะรู้เลยใช่
คือรู้เลย
ไอ้ฟ้าพ่อแบงค์เห็น
นี่ ไม่ใช่ บิง
เหรอ
ไม่เห็นบิงเห็นชัดๆเลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่หนูไม่เห็น
ขอให้ผ่านตอนนี้ขอให้ผ่าน ห้ามโดน อ๋อไอ้ข้างล่างอะมันกระโดดยากเพราะข้างล่างหัวมันติด
ไปไปสิ
ไม่ติด
อ๋อไม่ติดเหรอ เออผ่านตอนนี้เราผ่านกันแล้ว
ไปสิ
ดูซิใครจะโดนผ่านไม้ผ่านบิงบิงผ่าน
โอเค
ไปสิ
โอเคครับทุกคนแล้วนี่คือเกม
ฮะ เหลือคนหนึ่งเหรอ
นี่คือเกมอะไรนะ เกมแห่งความร่วมมือใช่ไหม
เกม Together
เกม Together ร่วมด้วยช่วยกันงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
กดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ